อิสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้ก็สิมา ตัดแต่งกิ่งบักสีดา ปลูกไม้ ว่าการตัดแต่งกิ่ง เพื่อเฮาสิทำทรงพุ่ม ของเขาเนี่ย สิเฮ็ดจั่งใดเริ่มต้นนั่นไป บักสีดาปลูกใหม่เนี่ย เมื่อเขาแตกยอดแตกหยังออกมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิ ต้นสูงต้นใหญ่ว่าซั่นเถาะ สิเฮ็ดวิธีใด สิมา อัปเดตวิธี การแต่งกิ่ง เขา เพื่อว่ามือใหม่ หัดปลูกหรือว่าพี่น้อง FC เอาไปปลูก การตัดแต่งกิ่ง ฝรั่ง เริ่มต้นปลูก สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ซึ่งก็มีหลายวิธีแล้วแต่ เทคนิค ของแต่ละสวนของแต่ละคนไปนะไป ซึ่งในสวนที่เคยปลูกผ่านมาแล้วก็สิมีวิธีตัดแต่งกิ่ง บักสีดาปลูกใหม่เพื่อสิทำทรงพุ่มให้เขา <coughs> ซึ่ง บักสีดาปลูกใหม่เนี่ย เมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้วมันก็สิมี ยอดที่อยู่ต่ำๆอยู่โคนมันไป คือจั่งกิ่งเนี่ย เขาลากอยู่ไปตามดินจังซี้ ลากไปนำดินจังซี้ กิ่งต่ำๆนี่วันเถาะ เสีย ก็หมายความว่า กิ่งจังซี้ เมื่อเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาก็สิไปเรื่อยไปตามดินจังซี้นะ คือ บ่กิ่ง บ่สั้นขึ้นว่าซั่นต่อไป เลื่อยไปตามดินจังซี้ ก็ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย ตัดก็ตัดโค่นๆเลยถ้าบ่ตัดโค่นเนี่ย ก็คือหมายความว่า เขาจะแตกตาออกมาใหม่ ใกล้ๆโค่นเนี่ยเขาจะแตกตาออกมาใหม่ กิ่งต่ำๆนี่ตัดออกเพื่อว่า เวลาเขาใหญ่ขึ้นมาจังซี่ก็ ให้กิ่งทั้งเทิงมันเอาไปกระตุ้นให้กิ่งทั้งเทิงแตกยอดแตกตามันเอาไป เนี่ยเขาเลื่อยมาจังซี่ เลื้อยมาแบบนี้ ซึ่งก็เขาก็สิเลื้อยไปตามดินจั่งซี้ก็ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตัดโคนๆนี่เพื่อว่าสิให้โคนต้นเขาสูงขึ้นมาแล้วกิ่งเขาก็สิอยู่ทั้งเทิงแล้วก็สามารถ เพลี้ยเขาสิมากินมันไปเนี่ยเพลี้ยทั้งเพลี้ยทั้งแมลง สิมาเจาะ แล้วก็ กิ่งสิเลื้อยไปตามดินก็ยก ระดับ พุ่มสีดาให้สูงขึ้นเงาเขาให้สูงขึ้นว่าจะไปเพื่อว่าเขาเจริญเติบโตมากอะ ต้นเขาก็สิ อิสานบ้านดงบังครับ มื้อนี้ก็สิมา ตัดแต่งกิ่งบักสีดา ปลูกใหม่ ว่าการตัดแต่งกิ่ง เพื่อเฮาสิทำทรงพุ่ม ของเขาเนี่ย สิเฮ็ดจั่งใดเริ่มต้นน่ะไป บักสีดาปลูกใหม่เนี่ย เมื่อเขาแตกยอดแตกหยังออกมาแล้วสิเฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิ ต้นสูงต้นใหญ่ว่าซั่นเถาะ สิเฮ็ดวิธีใด สิมา อัปเดตวิธี การแต่งกิ่ง เขา เพื่อว่ามือใหม่ หัดปลูกหรือว่าพี่น้อง FC เอาไปปลูก การตัดแต่งกิ่ง ฝรั่ง เริ่มต้นปลูก สิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ ซึ่งก็มีหลายวิธีแล้วแต่ เทคนิค ของแต่ละสวนของแต่ละคนไปนะไป ซึ่งในสวนที่เคยปลูกผ่านมาแล้วก็สิมีวิธีตัดแต่งกิ่ง บักสีดาปลูกใหม่เพื่อสิทำทรงพุ่มให้เขา <coughs> ซึ่ง บักสีดาปลูกใหม่เนี่ย เมื่อเขาแตกยอดออกมาแล้วมันก็สิมี ยอดที่อยู่ต่ำๆ อยู่โคนมันน่ะไป คือจั่งกิ่งเนี่ย เขาลากอยู่ไปตามดินจั่งซี้ ลากไปนำดินจั่งซี้ กิ่งต่ำๆนี่ว่าซั่นเถาะ เสีย ก็หมายความว่า กิ่งจั่งซี้ เมื่อเขาใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาก็สิไปเรื่อยไปตามดินจั่งซี้นะ คือ บ่กิ่ง บ่สั้นขึ้นว่าซั่นต่อไป เลื่อยไปตามดินจังซี่ ก็ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตัดก็ตัดโค่นๆเลยถ้าบ่ตัดโค่นเนี่ย ก็คือหมายความว่า เขาจะแตกตาออกมาใหม่ ใกล้ๆโค่นเนี่ยเขาจะแตกตาออกมาใหม่ กิ่งต่ำๆนี่ตัดออกเพื่อว่า เวลาเขาใหญ่ขึ้นมาจังซี่ก็ ให้กิ่งทั้งเทิงมันไปกระตุ้นให้กิ่งทั้งเทิงแตกยอดแตกยอดแตกตามันไป เนี่ยเขาเลื่อยมาจังซี่ เลื่อยมาแบบนี้ ซึ่งก็เขาก็สิเลื่อยไปตามดินจังซี่ก็ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลย ตัดโค่นๆนี่เพื่อว่าสิให้โค่นต้นเขาสูงขึ้นมาแล้วกิ่งเขาก็สิอยู่ทั้งเทิงแล้วก็สามารถ เพลี้ยเขาสิมากินมันไปเนี่ยเพลี้ยทั้งเพลี้ยทั้งแมลง สิมาเจาะ แล้วก็ กิ่งสิเลื่อยไปตามดินก็ยก ระดับ พุ่มสีดาให้สูงขึ้นเงาเขาให้สูงขึ้นว่าจะไปเพื่อว่าเขาจะเริ่มเติบโตมากอะ ต้นเขาก็สิได้อยู่สูงอะนะ เวลาห่อถือว่าเขาเป็นหน่วยเวลาห่อก็สิบ่ได้ลากดิน แมลงพวกเพลี้ยพวกเชื้อราต่างๆก็สิบ่ได้มา ป้องกันได้ระดับหนึ่งมันไปก็ตัดออกเลย ตัดออกเลยแบบนี้ตัดต่ำๆเลยตัดออก เพื่อว่าเป็นการกระตุ้นให้ยอดทั้งเทิงเขาเดินมันไปนี่ให้ยอดทั้งเทิงเขาเดิน ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวเขาก็ต้องแตกตาออกมาใหม่ ไม่ต้องไปเสียดาย ตัวนี้ก็คือกัน ตัวนี้คือกันเมื่อกิ่งเขาอยู่ต่ำๆจังซี่ตัดออกเลยเนี่ยกิ่งต่ำๆเนี่ย อย่าให้เขาเลื่อยไปตามดินมันไป ตัดออก เดี๋ยวเขาก็แตกตาออกมาใหม่ แตกตาออกมาใหม่แล้วเขาก็สิเอากิ่งที่ว่าให้เขาซี้ขึ้นเทิงๆมันไป บ่ให้เขาอยู่ติดดินมันเถอะ แต่ว่าอยู่ต่ำๆเขาก็ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเพื่อว่ากระตุ้น ตาเทิงๆให้เขาแตก นั่นเถอะไป ถ้ากิ่งไหนชี้ๆขึ้นจังซี่เขาก็จงไว้กิ่งที่ว่ามันอยู่ต่ำๆแบบเนี้ยมันแตกแขนงออกมา การแตกแขนงนี่ก็คือหมายความว่าแตกยอดออกมาจังซี่เป็นการ ทำทรงพุ่ม ทำทรงพุ่มแบบใดวะติทำทรงพุ่มก็คือเมื่อกิ่งเขาแตกตาออกมาจังซี่เขาเด็ดยอดเขาเนี่ยเขาสิแตกตาใหม่ออกมาเป็นสองตา แบบนี้ เป็นสองตา ตาใด เขาซี้ไป ต่ำๆเขาก็ตัดออกแบบนี้ตัดออกเลย แบบนี้ พี่น้องเขาจะบ่ได้เห็น เนี่ย ติดดินจังซี่ คือมันต่ำเกินไปมันน่ะไป ต่ำเกินไปมันบ่ขึ้นเทิงๆมันบ่ชี้ขึ้นเทิงๆคือจังซี่ จังซี่ มันบ่ขึ้นเทิงๆมันน่ะไปมันสิเลื่อยไปต่ำๆมันนะตัดทิ้งเลย ตัดออก ตัดออกเลย แบบนี้ ตัดออก บ่ต้องไปเสียดายบัดเดี๋ยวเขาก็ต้องแตกตาแตกยอดออกมาใหม่เป็นการบังคับให้เขาแตกยอดใหม่แตกตาใหม่ มันได้ไป อันนี้ก็คือกัน ลักษณะเดียวกัน แต่กิ่งใดที่เขาอยู่ต่ำๆสิต่ำผลก็ยังจงไว้อยู่อย่างสิ บ่ต้องจงไว้ ตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลยเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตาทั้งเทิงเขาแตกมันต่อไป แต่กิ่งใดมันบ่ซี่ขึ้นทั้งเทิงนี่มันซี่ออกข้างแบบเนี้ยหรือว่าซี่ลงแบบนี้ตัดออกตัดทิ้งเลย ตัดทิ้งเลยให้เขาแตกตาใหม่ ตัดทิ้งเลยเขาแตกตาใหม่ออกมานั่นไป แตกตาใหม่ออกมา แล้วก็เป็นการป้องกันพวกเพลี้ยพวกเชื้อรา ได้อีกระดับหนึ่งมันไปเนี่ยจังซี่ต่ำๆจังซี่ตัดออกเลย ตัดทิ้ง ถ้ามัวแต่เสียดายคือเขาบ่ได้ทรงพุ่มมันไป ยอดนี้ถ้าเขาออกยอดออกมาจังซี่แล้วเขาก็ตัดออกนี่ เมื่อรูดใบ นับจาก โคนที่เขาแตกกิ่งออกมาจังซี่ แตกกิ่งออกมาแบบนี้ หมายความว่านับมา4คู่ใบเนี่ยเขาก็ตัดยอดเขาเลยจังซี่ ตัดยอดเลย ตัดยอด เขาก็สิแตกตาออกมานี่ แตกตาออกมาใหม่เป็น2กิ่งนะไป นี่คือการบังคับให้ ฝรั่งเอาทรงพุ่มเขา ตอนที่เขายังเล็กๆยังน้อยๆมันไป บังคับให้เขาแตกตาทั้งเทิงขึ้นมาตาทั้งล่างเขาตัดออกกิ่งทั้งล่างเนี่ย ตัดออกเลยไม่ต้องไปเสียดาย เดี๋ยวเขาก็สิแตกตา ทั้งเทิงออกมาใหม่ แล้วก็สิได้ทรงพุ่มที่สวยงามมันไป ต่อไป เมื่อมันได้กิ่งสูงๆขึ้นมาทั้งเทิงแล้ว เฮาต้องการให้เขาเป็นทรงพุ่มมันไป เฮาต้องการให้เป็นทรงพุ่มใหญ่ จังซี่นะคันกิ่งนอนๆจังซี่ กิ่งต่ำๆจังซี่ ตัดทิ้งเลย บ่ต้องไปเสียดายถึงแตกตามาเขาก็สิเลื่อยไปต่ำๆจังซี่นะแบบนี้ก็ตัดทิ้งเลย ตัดออก เร่งให้เขาแตกตาใหม่เทิงๆมันเถอะ มันบ่ซี้ขึ้นเทิงๆอะนะ บ่ตั้งฉากมันน่ะไป นอนไปจังซี่ตัดทิ้ง ตัดออกเลย การกระตุ้นให้เขาแตกหลายยอดเป็นทรงพุ่มหลายทรงพุ่มก็คือ การเด็ดยอดเขา บักสีดาปลูกใหม่ๆเนี่ยเขาก็เด็ดยอดเขาเด็ดยอดเขาก็สิแตกตาใหม่ออกมาเป็นสองตาแบบนี้ เป็นสองกิ่งมันไปนี่ ได้สองกิ่งแล้วนี่ หนึ่งกิ่ง สองกิ่งเมื่อเขาเจริญเติบโตใหญ่ขึ้นมาเขาก็สิเป็นสองกิ่ง ต้นเขาสิใหญ่ขึ้น ก็สิได้ทรงพุ่มมันเถอะ กิ่งใดที่มันอยู่ต่ำๆมันก็ตัดออก เพื่อว่าให้ยอดเทิงๆเขาเดิน ถ้ามัวแต่เสียดายกิ่งล่างยอดเทิงๆบ่เดินก็เลยบ่ได้ทรงพุ่มมันเถอะ จังซี่คือกันนี่ บ่ซี่ตั้งฉากมันบ่ตั้งฉากขึ้นมันเอาไป คันบ่ตั้งฉากขึ้นก็ตัดออกเลยให้เขาแตกตาใหม่ขึ้นมา ฝรั่งนี่ ตัดออก กิ่งใดที่อยู่ติดโคนต่ำๆเกินไป เป็นที่สะสม ของ พวกเพลี้ยพวกเชื้อรา เขาก็ตัดออกเลยตัดออกเลยแบบนี้ กิ่งต่ำๆแบบนี้ ต่ำๆอยู่โคนต้นติดดินแบบนี้เนี่ยเลื่อยไปตามดินนั่นสิ เขาก็ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกต่างเทิงขึ้นมาไหม แบบนี้ มันต่อไป กระตุ้นให้เขาแตกตาไหม ลักษณะของกิ่งก็คือหมายความว่า เขาบ่ตั้งฉากขึ้นแบบนี้กิ่งต่ำๆนี่ เขาก็ตัดทิ้งไปเลยตัดทิ้งไปเลยเนี่ยเขาจะนอนไปตามพื้นแล้วเนี่ย มันบ่ตั้งฉากขึ้นวันเถอะ ก็ตัดทิ้งไปเลย เดี๋ยวเขาก็แตกตาใหม่ออกมาใหม่ตัดทิ้งออกตัดออกเลยสิ ตัดทิ้งเลย จังซี่ก็ตัดทิ้งนี่เพราะว่าเขาบ่ตั้งฉากขึ้นมันไปมันนอนนี่ ตัดทิ้งเพื่อกระตุ้นให้เขาแตกตาแตกยอดใหม่ออกมาให้ตั้งฉากขึ้นแบบนี้ ให้ตั้งฉากขึ้นแบบนี้ เป็น45องศาขึ้นจังซี่มันจะไป นี่ออกมาใหม่ๆก็ มาแล้วเพียมาแล้วเนี่ย เพียอ่อนเริ่มมาแล้วสังเกตมดสังเกตมดเนี่ย มดนี่ก็เพียมาแล้วเนี่ย มากินยอดอ่อนแล้วเดี๋ยวก็ต้องหา ยามาฉีด ไล่เพลี้ยไล่แมลง หาน้ำหมัก มาไล่แมลงต่อไป คลิปนี้ ไปแล้วครับ